คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ทำให้สิระเจนจาคะถูกตัดสิทธิ์อาจติดคุกและถูกริบเงินที่เคยได้รับจากสภาผู้แทนราษฎรคืนแล้วเท่านั้นแต่ในทางการเมืองยังมีผลสะเทือนไปถึงหัวหน้าพรรคและพรรคการเมืองต้นสังกัดด้วยพลิกไปดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 กำหนดให้หัวหน้าพรรคการเมืองเป็นผู้ที่ออกหนังสือรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นเท็จ มีโทษทางอาญาและอาจถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นระยะเวลา 5 ปีตามมาตรา 104 หากไม่ควบคุมและกำกับดูแลมิให้สมาชิกหรือผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองกระทำการในลักษณะที่อาจทำให้การเลือกตั้งหรือการเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 22 วรรค 4 กรณีสิระหัวหน้าพรรคที่ได้รับผลกระทบคืออุตตมะสาวนายนผู้กำลังกลับมาเคลื่อนไหวเพื่ออนาคตประเทศไทยในนามสี่กุมารกำลังจะได้รับการพิสูจน์ว่าจะมีอนาคตหรือไม่ 2564 เป็นปีที่ศาลรัฐธรรมนูญออกโรงไล่บี้เอาสสที่ขาดคุณสมบัติออกจากสภาในปีหน้าถึงคราวของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแสดงบ้างโดยมีเรื่องที่ค้างอยู่ในการพิจารณาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีสสเกือบ10รายมีคิวขึ้นเขียงประเดิมด้วยฉลองเทิดวีรพงศ์ภูมิสิทธิ์คงมีจากพัทลุงของภูมิใจไทยและนาทีรัชกิจประการอดีตสสบัญชีรายชื่อถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติร้องในข้อกล่าวหาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงกรณีเสียบบัตรแทนกันในการโหวตลงมติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 มีนัดตรวจพยานหลักฐานคดีนี้วันที่ 10 มีนาคม 2565 ถัดมาในวันที่ 7 เมษายนถึงคิวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ศาลนัดฟังคำพิพากษาเป็นสำนวนแรกของสสในการกระทำความผิดฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 หากมีความผิดเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน 10 ปีจากกรณีบุกรุกสปก.ส่วนวิรัชรัตนเศรษฐอดีตประธานวิปรัฐบาลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐกับพวกรวม 87 คนถูกอัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันกระทำผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2542 กรณีทุจริตสนามฟุตซอลในโรงเรียนจังหวัดนครราชสีมา โดยศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ทำให้วิรัช ทัศนียารัตนเศรษฐ์และทัศนาพรเกตเมธีการุณซึ่งมีตำแหน่งเป็นสสต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ คดีนี้นัดไต่สวนพยานโจทก์นัดแรกวันที่ 14 มิถุนายน เวลา 9:30 น.ในปีหน้า และทั้งหมดนี้ก็เป็นกำหนดการบิ๊กคลีนนิ่งสภาในปี 2565 ที่จะมาถึงนี้